เฉลิมพระเกียรติจักรีศรีประเทศ เฉลิมพระเดชบาทบพิตรอดิศร เฉลิมราชเฉลิมรัฐพิพัฒน์บวร ชุลีกรกาบพระบาทภูวนัย หกสิบเก้า พระพรรษาพระจอมราช ในโอกาสมหากุศลมงคลสมัย ขออำนาจคุณพระรัตนตรัย คุ้มครององค์พระทรงชัย ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายไพบูลย์ชาวสวนศรีเจริญ ผู้อำนวยการวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดตรัง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่และนักศึกษาวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดตรัง